น้องแป้งทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
หาสี
ทำอะไรหนูทำอะไร
หาสี
หาสีไปทำอะไร
ไประบายสี
ทำอะไรน่ะ ฮะ
เอาสีไประบายสี
ไหนล่ะ
ระบายทำไม
อยากระบายคุณครูให้ระบาย
แป้ง
ไม่รักแต่
รักต้องรักต้องรัก
ไม่รัก
อืม
ไม่รัก
ไหนแบ่งกันอ่ะ
พูดดีๆลูกเดี๋ยวไม่มีใครรักนะ
ไหนไหนไหนต้องแบ่งเลย งั้นฆ่าแม่ให้ตายเลย อย่าลูกจอยเด้อ อย่าไม่สวย
ศัตรูข้างบ้าน <laughs>
ยาใครยาย่ายา
ศัตรูน้องแป้งข้างบ้าน
เจ๊กินอะไรอ่ะ
ชอบมาลบลาฆ่าฟัน เดี๋ยวก็รักกันเดี๋ยวก็ไม่รักกัน อ่ะทำดิลูก
ยาแก้ไอ
ยา
รีบทำกันบ้านอ่ะ
ยาสีส้ม
อู้ไม่ได้เรื่องเลย ใกล้เสร็จหรือยัง
ยัง
อะไรแม่
ใกล้เสร็จหรือยัง
ไหนหลานอ่ะเอามาดูหน่อยสิ